สวัสดีครับ วันนี้มาทานมื้อเที่ยงกันครับ ก็จะเป็นเมนูข้าวคลุกกะปินะครับ ไข่ยางมะตูมนะครับ ก็เป็นข้าวคลุกกะปิก็มีหมูหวานมีกุนเชียงนะครับ แล้วก็น้ำซุปร้อนๆนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ เป็นบะหมี่ต้มยำหมูเด้งนะครับ ไข่มะตูมนะครับ ก็ทำการปรุงโดยใส่พริกนะครับ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยเพราะเขาปรุงมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการคนนะให้เครื่องปรุงเข้ากันนะครับ หมูเด้งชิ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ไข่มะตูมสีสันสดใสนะครับ ก็วันนี้ก็พักเที่ยงนะครับ ก็มาทานกับภรรยานะครับ ก็สั่งเมนูเดียวกันนะครับ แล้วก็น้ำชามะนาว แล้วก็น้ำโอเลี้ยง อย่าลืมทานข้าวเที่ยงกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจนจบครับ ขอบคุณครับ